สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ช่องเกษตรอินดี้วิถีพึ่งตนเองนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการย้ายต้นฝรั่งนะครับ ฝรั่งตัวนี้เป็นต้นที่ปลูกไว้ประมาณ 2-3 ปีได้แล้วนะครับ พันธุ์หวานพิรุณนะครับ ก็ปลูกไว้ได้กินช่วงหน้าฝนนะครับ เพราะว่าไม่ได้ดูแลรักษานะครับ ก็ไม่ได้รดน้ำรดอะไรเลยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับ ผมจะทำการทำแปลงผัก นะครับ ก็เลยว่าจะเคลียร์ต้นฝรั่งต้นนี้ออกไปจากตรงนี้นะครับ ปกติเขาจะเอาจากตะกร้าลงในดินเนาะแต่ผมจะเอาในดิน ที่ปลูกลงในดินใส่ตะกร้าใส่เข่งนะครับ เพื่อที่จะไปวางไว้ ในพื้นที่ที่ ต้องการนะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมจะปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่ปลูกผักนะครับ ก็จะมีต้นฝรั่งอยู่ต้นนึงนะก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ ก็ต้องมา ลุ้นกันนะครับ มีต้นฝรั่งต้นเดียวนะครับ น้ำก็ไม่ค่อยได้รดนะครับ ก็จะมีลูกช่วงหน้าฝน ที่มีน้ำ รดนะครับ นี่นะครับ เป็นฝรั่งหวานพิรุณนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาทำการตัดแต่งมันกิ่งมันออกแล้วก็ส่วนที่มันสูงมากนะครับ เพราะว่าเอาใส่เข่งแล้วทีนี้มันจะ เราจะควบคุมไม่ให้มันต้นใหญ่มากนะครับ แล้วก็จะ บำรุงรดน้ำนะครับ วางระบบน้ำให้เขานะครับ ตอนนี้ก็ จะทำการตัดแต่งกิ่งก่อนนะครับ ก็ปกติเขาจะย้ายจาก เข่งลงดินนะครับ แต่ผมจะย้าย จากดินใส่เข่งนะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้ดูแลง่าย ไว้ตรงนี้มันไม่ค่อยได้ดูแล ครับ แล้วก็จะทำการ พื้นที่ตรงโน้นนะครับ ตรงพื้นที่ ตรงโน้นนะครับ ก็ ย้ายมาไว้ตรงจุดนี้นะครับ เพื่อที่จะได้การดูแล การ ได้ง่าย ๆนะครับ เข่งที่ขนาดที่เราพอยกไหวนะครับ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็ ใส่ดินเยอะก็จะยกไม่ไหวนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ยก คนเดียวก็ค่อนข้างลำบากนะครับ แต่ถ้ายก2คนก็น่าจะพอดี แต่ถ้าใหญ่กว่านี้ก็ไม่ไหวครับ ว่าถ้าเอาไว้ตรงดินนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมี รอย โดน เครื่องตัดหญ้าตัดโดนด้วยนะครับ มันก็เป็นรอยเป็นเหมือนกับว่าเราดูแลไม่ค่อยได้นะครับ เอาวางไว้ตรงพื้นดินตรงนั้นนะครับ ผมก็เลย เอามาไว้ตรงนี้เพื่อที่จะ วางระบบน้ำให้เขาแล้วก็ดูแลง่ายขึ้น ใส่ปุ๋ยอะไรก็จะง่าย ดูแลก็จะง่ายนะครับ แล้วก็พยายามจะไม่ให้เขาโตมากนะครับ พยายามจะบังคับให้เขาอยู่ใน ตรงจุดนี้นะครับ ส่วนหนึ่งผมได้ตัดกิ่งไปชำไว้บ้างแล้วนะครับ ประมาณ น่าจะประมาณ 20 วันแล้วอีกสัก 25 วันนะครับ ก็น่าจะ รู้ว่ามันจะโอเค มันจะรอดไม่รอดนะครับ เพราะว่า เขาบอกว่าชำไว้ประมาณ 45 วันโดยการควบแน่นเนี่ย ถ้ารากงอกก็คือว่ามันก็จะเป็นการขยายพันธุ์วิธีหนึ่งนะครับ ผมก็เลย ตัดไปบ้างแล้วนะครับ อันนี้ก็รอดูอีกประมาณกลางเดือนมกราปีหน้านะครับ ถึงจะ ดูว่ามันจะได้ผลไหมนะครับสำหรับการปักชำ ฝรั่งนะครับ ปักชำแบบควบแน่นนะครับ ก็ปลูกไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ให้โดนแสงลำไรบ้างก่อนนะครับ คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าเราเอาดินที่มันโอบโคนต้นมาค่อนข้างจะเยอะ พอสมควรนะครับ ก็ไม่น่าจะตายง่ายขนาดนั้นนะครับฝรั่ง ก็ต้องคอยรอลุ้นกันดูนะครับ ว่าเขาจะแตกยอดใหม่ไหมนะครับ ส่วนที่นี้ผมว่าผมตัดสูงเกินไปพอดีเห็นมันมีพวกแขนงต่างๆอยู่ตรงนี้ผมก็เลยตัดตรงนี้นะครับ แต่ถ้าจะตัดจุดใหม่มันก็ กลัวไม่มีใบก็น่าจะโอเคอยู่มั้งนะรู้สึกว่าจะตัดสูงไปหน่อยเนาะแต่ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นการ เรียนรู้นะครับ ถ่ายทอด มาแชร์ประสบการณ์การทำงานวันนี้นะครับ ว่าเป็นแนวคิดว่าปกติเขาก็ย้ายฝรั่งนะครับ จากถุงจากอะไรลงในดินนะครับ แต่ตัวนี้ผมลองเอามาลงใส่ตะกร้าดู นะครับ ก็โอเค ครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ทำการย้ายฝรั่งนะครับ ไป ในจุดที่ต้องการแล้วนะครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับ อาจจะผิดจะถูกถ้าไม่ตามหลักวิชาการนะครับ แต่ก็ ทำตามที่เราต้องการว่าเราคิดว่ามันน่าจะได้ผลนะครับประสบการณ์ก็ต้องเกิดจากการเรียนรู้นะครับ ถ้าดูเฉยๆก็อาจจะไม่ได้เรียนรู้ได้อะไรนะครับ ฟังเขามาก็มาทำดูเป็นการแชร์บอกต่อไปนะครับ ใครที่อยากลองอยากทำดูก็ลองทำได้เลยนะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าอยากรู้เราก็ต้องลองดู ลองปฏิบัติดูนะครับการเรียนรู้จากการปฏิบัติเป็นสิ่งที่เราจะสัมผัสได้เองนะครับ ก็ว่า มันโอเคไหมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากติดตามช่องเกษตรอินดี้วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้ามีกิจกรรมใหม่ๆ ก็จะมา อัปเดตมาถ่ายทอดให้ ติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับ ทุกๆท่านนะครับ ที่รับชมสวัสดีครับ